สำหรับขั้นตอนในการประกันตัวคดีอาญานะครับ ซึ่งเราจะอยากรู้นะครับว่ามันมีขั้นตอนที่ไหนบ้างนะครับ จะต้องประกันตัวชั้นตำรวจยังไง ชั้นอัยการยังไง แล้วก็ชั้นศาลยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับทีมงานทนายกฤษดาจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับทีมงานทนายกฤษดานะครับ จะมาพบกับหัวข้อที่ว่าขั้นตอนนะครับในการประกันตัวคดีอาญาเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยมันมีชั้นไหนบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ คดีอาญาเนี่ยจะเป็นคดีที่มีโทษจำคุกนะครับ การประกันตัวนะครับ เริ่มตั้งแต่ชั้นตำรวจนะครับตำรวจเนี่ยถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็แจ้งสิทธิ์นะครับ จะทำให้รู้ว่าท่านเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาแล้วปกติเนี่ยถ้าทำสำนวนส่งฟ้องเพื่อส่งฟ้องศาลไม่ทันเนี่ยเขาก็จะมีการให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน หรือว่าเรียกว่าชั้นตำรวจนะครับ ก็คือตั้งแต่ถูกจับเลยนะครับ สามารถ มีสิทธิ์ขอพบทนายนะครับ บุคคลที่ไว้วางใจแล้วก็สามารถขอประกันตัวได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ขั้นตอนที่2ก็คือในส่วนของชั้นอัยการนะครับ ชั้นอัยการเนี่ยโดยหลักแล้วนะครับ เราจะต้องประกันตัวอีกรอบหรือมีเอกสารนะครับ จากพนักงานสอบสวนว่าขอใช้หลักประกันเดิมที่วางไว้กับพนักงานสอบสวนนะครับ ซึ่งสามารถทำได้แต่ เจ้าของสำนวนนะครับ หรือพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ทำบันทึกข้อความว่ามีหลักประกันอยู่ที่ชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ ยินยอมให้ใช้หลักประกันดังกล่าวได้ ซึ่งก็เป็นบางที่นะครับ แต่ถ้าหากใช้ไม่ได้เนี่ยเราจะต้องนำเงินนะครับ มายื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวชั้นอัยการนะครับ และ นำไปขอหลักทรัพย์เดิมคืนนะครับ ส่วนชั้นศาลเนี่ยจะเริ่มก็ต่อเมื่อท่านเนี่ยถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญานะครับ ซึ่งจะมีอัตราหลักประกันแล้วแต่ความหนักเบาของข้อหานะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ทำสัญญาประกันนะครับ สาบานตนไปจนถึงวางหลายแสนหลายล้านนะครับ ก็แล้วแต่ข้อหาแล้วแต่กรณีนะครับ ขั้นตอนในการประกันตัวก็จะพูดคร่าวๆก็คือประมาณนี้ครับ มี3ที่ที่จะต้องประกันตัวนะครับ ตอนนี้เราไปดูกันต่อว่า ถ้าอยากเพิ่มโอกาสในการประกันตัวเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้าง เรื่องแรกเลยนะครับ ก็จะต้องปรึกษาทนายนะครับ ให้ทนายเนี่ยเข้ามาดูรายละเอียดว่าคดีของท่านพฤติการแห่งคดีมันเป็นยังไงนะครับ ข้อกล่าวหามันเป็นยังไง รายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับ หลักประกันที่ พนักงานสอบสวนจะปล่อยศาลจะปล่อยอัยการจะปล่อยชั่วคราวเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง 2นะครับ ทนายกฤษดาแนะนำว่าท่านควรเตรียมหลักทรัพย์ไว้เสมอนะครับ ไม่ว่าจะชั้นตำรวจชั้นอัยการชั้นศาลนะครับ เพื่อให้ที่จะสามารถประกันได้นะครับ 3ก็มีอะไรก็ควรจะดำเนินคดีให้รวดเร็วอย่าให้ติดวันศุกร์นะครับ วันเสาร์แม้ว่าตอนนี้จะประกันได้ในวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ตามนะครับ 4ก็อาจจะเป็นให้ความร่วมมือกับการปฏิบัติการตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังนะครับ ถ้าทนายกฤษดาจะแนะนำสำหรับการประกันตัวคดีอาญาเนี่ย 1ให้ท่านมาศาลตรงตามนัดที่มีนัดตลอดนะครับ 2ควรจะปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับว่าห้ามออกนอกประเทศนะ ห้ามเดินทางไปต่างจังหวัดนะ ต้องมีการมารายงานตัวนะ ต้องมีรายละเอียดพวกนี้นะครับ แล้วก็3ก็ควรจะปรึกษาทนายเพื่อเตรียมคดีนะครับ ว่าแนวทางคดีของท่านเนี่ยจะรับสารภาพไหมจะต่อสู้หรือจะทำยังไงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้ทนายกฤษดาจะให้ข้อคิดนิดนึงว่าทำไมท่านเนี่ยควรที่จะ ว่าจ้างทนายนะครับให้ทำเรื่องประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย1ทนายท่านนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าไปตรวจดูพฤติการแห่งคดีนะครับทำคำร้องขอปล่อย2เนี่ยเขาจะเลือกหลักทรัพย์นะครับในการที่ ศาลเนี่ยจะมีดุลพินิจให้ปล่อยชั่วคราวได้อยู่แล้วนะครับ3เรื่องของการประสานงานการอธิบายขั้นตอนการดำเนินคดีเนี่ยเขาอธิบายหมดนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับอันนี้ ทนายกฤษดาจะบอกว่าการเตรียมตัวที่ดีเนี่ยคือขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะครับถ้า1เนี่ยท่านควรจะมีความรู้เตรียมให้พร้อมนะครับแล้วก็ปรึกษาทนายก็สำหรับความรู้นะครับในการประกันตัวหรือการปล่อยตัวชั่วคราวก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ